นายสาธิตวงศ์หนองเตยแกนนำกปปส.ปฏิเสธข้อเสนอตำรวจตั้งด่านร่วมที่แยกราชเทวีเพื่อตรวจสกัดรถยนต์และบุคคลที่จะผ่านเข้าออกแยกปทุมวันโดยจะขอดูแลพื้นที่ชุมนุมกันเองซึ่งมีการนำแผงเหล็กที่ได้รับการสนับสนุนจากคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬามาวางเป็นแนวเพิ่มเติมบนถนนพญาไทขณะที่นายสมศักดิ์โกไสยสุขแกนนำสรสนำมวลชนไปยังซอยลาดพร้าว สิบเก้า เพื่อตัดน้ำตัดไฟบ้านนายจารุพงษ์เรืองสุวรรณตามแผนของนายสุเทพที่ให้ไล่ล่ารัฐมนตรีขสมก.เผยผลกระทบจากการชัตดาวน์กรุงเทพสูญรายได้กว่า สาม ล้านบาทต่อวันรถร่วมบริการรายได้ลดวันละ หนึ่ง ล้านบาทหากยืดเยื้อจะกระทบฐานะทางการเงินขององค์กรการจ่ายคืนหนี้สินต่างๆอาจต้องขอให้รัฐจัดงบประมาณชดเชยส่วนทางด่วนมีผู้ใช้บริการลดลง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เหลือ เจ็ดแสน คันต่อวัน ตำรวจสมุทรปราการนำตัวนายธวัชชัยแซ่ซิมเจ้าหน้าที่กู้ภัยไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในคดีที่ช่วยสาว พี อาร์ ขณะหมดสติในร้านอาหารไปส่งโรงพยาบาลแล้วเปลี่ยนใจพยายามข่มขืนจนเกิดการต่อสู้และฝ่ายหญิงแย่งมีดแล้ววิ่งหลบหนีก่อนทราบว่าผู้ตายจมน้ำเสียชีวิตในคลองระบายน้ำสุวรรณภูมิ
สนับสนุนโดย สบู่เบนเน็ต ซี แอนด์ อี